สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมชำคุงอีกครั้งใน Online Station Scoop ครับ ก็กลายเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะครับ กับเครื่องเกมเครื่องใหม่ล่าสุดที่ทาง Valve นะครับ ผมเจ้าของ Steam นั่นแหละ เพิ่งเปิดตัวกันไปก่อนหน้าไม่นานมานี้ครับ โดยใช้ชื่อว่า Steam Deck นั่นเองครับ ในส่วนของตัวเครื่องนั้นนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะทำมาสู้กับเจ้าตลาดเกมพกพาอย่าง Nintendo Switch ซึ่งถ้าดูภายนอกฮะก็ถือว่ามีส่วนที่คล้ายคลึงกันมากพอสมควรเลย แต่รายละเอียดของตัวเครื่องจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ โดยเจ้าตัวเครื่อง Steam Deck นี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่ติดมากับตัวเครื่องอย่าง Steam โอ เอส แต่ครับแต่ในการให้สัมภาษณ์กับทาง ไอ จี เอ็น ครับ คุณปีแอร์นักพัฒนาของ Valve ครับได้กล่าวว่าตัวเครื่อง Steam Deck นั้นสามารถรันอะไรก็ได้ครับ ตามที่คุณเนี่ยเคยรันบน พี ซี ซึ่งก็สอดคล้องครับกับที่ทาง ไอ จี เอ็น เนี่ยเคยทดสอบไป และพบว่ามันสามารถพับจอออกจากเกมนะครับเพื่อเปลี่ยนมาดูเว็บเบราว์เซอร์หรือดูสตรีมมิ่งวิดีโอได้อีกเช่นกันครับ นอกจากนี้ฮะพวกเขายังสามารถลบระบบปฏิบัติการ Steam โอ เอส ที่น่าจะเป็นระบบปฏิบัติการที่ติดมากับเครื่องออกได้ด้วย และลง Windows เข้าไปแทนได้ครับ แม้จะไม่สมบูรณ์แต่มีเอฟเฟกต์กับเกมที่เล่นครับ แต่นั่นหมายความว่าเจ้าเครื่อง Steam Deck เนี่ยมันทรงพลังพอๆกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้กัน และลงโปรแกรมอะไรก็ได้ที่รันอยู่บน Windows นั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้นี่อาจจะเป็นเครื่องเกมที่สามารถลง mod ผ่าน Steam Workshop และ mod จากที่อื่นได้เหมือนเล่นบน พี ซี ปกตินั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าถ้าหากพูดถึง Steam แล้วก็คงขาดคนนี้ไปไม่ได้ครับ กับพ่อใหญ่แห่ง Valve คุณเกฟนีเวลครับ ที่ได้ออกมาพูดถึงเจ้าเครื่องแห่งอนาคตนี้ไว้ว่า ผมอยากจะหยิบมันขึ้นมานะครับผมและพูดว่าโอ้ นี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลยมันเจ๋งมาก แล้วก็เร็วโคตรๆเป็นอย่างแรกครับ จากนั้นก็ค่อยมาปวดใจกับการตั้งราคาขาย แต่นี่แหละครับคือมุมมองที่ชัดเจนของเราที่มีต่อมัน ประสิทธิภาพและการมอบประสบการณ์ต้องมาก่อน นี่เป็นหลักใหญ่ใจความที่ผลักดันเราในเรื่องนี้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เสด็จพ่อกล่าวเอาไว้ครับสำหรับสเปคเครื่องนะครับของเจ้า Steam Deck เนี่ยก็มีดังนี้ครับ มีหน้าจอ แอล ซี ดี แบบสัมผัสได้ครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย ครับ Refresh Rate นะครับผม หกสิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ครับใช้ เอ เอ็ม ดี Zen สอง นะครับผม ซี สี่ แปด ที สองจุดสี่ ถึง สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ และใช้กราฟิกการ์ดตัวเดียวกันกับที่ใช้บน PlayStation ห้า รวมไปถึง Xbox Series X ด้วย แต่เป็นรุ่นที่พัฒนามาขึ้นเพื่อ Steam Deck โดยเฉพาะครับ มีแรมมาให้ครับ สิบหก กิก และความจุของตัวเครื่องครับ มีให้เลือก สาม รุ่น เฮ้ยสามรุ่นวะคุณ นับ สาม เป็นแล้วนะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก ตามลำดับนั่นเองครับ โดย Steam Deck นั้นนะครับจะเริ่มเปิดให้สั่งจองได้แล้วในบางประเทศ และจะเริ่มส่งของครับได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีนี้นะครับสำหรับรุ่น หกสิบสี่ กิกเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทครับ รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับราคาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทครับและสุดท้ายกับรุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกราคาอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทครับแน่นอนครับว่าราคาของทุกรุ่นในตอนนี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ ซึ่งจากที่ทาง Steam นะครับได้เปิดให้จองเครื่องเล่นเกม Steam Deck ก็ได้มีเหล่าเกมเมอร์ครับแห่เข้าไปกด Pre-order กันเป็นจำนวนมาก จนทำให้เจ้าเครื่อง Steam Deck เนี่ยหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วครับในเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้ครับก็ยังมีการเกิดปัญหาเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ที่ทำให้ไม่สามารถจองได้ด้วยปกติจริงๆครับ แถมล่าสุดก็ได้มีพ่อค้าหัวใสนำมา resale ลงเว็บไซต์ขายของอย่าง eBay แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าราคาสูงโคตรๆครับ โดยราคาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่น บาทกันเลยทีเดียวครับ โดยล่าสุดครับทาง eBay ก็ได้มีการรายงานผ่านทางเว็บไซต์ Kotaku ครับว่ามีการลบรายการขาย Steam Deck ออกจาก eBay ไปแล้วบางส่วนครับ เนื่องจากมีนโยบาย Pre-sale หรือว่าขายล่วงหน้าที่ต้องส่งสินค้าภายใน สามสิบ วันนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่ารอบนี้ครับทาง Valve เนี่ยค่อนข้างมาเดือดเลยจริงๆครับกับการเข้ามาลุยตลาดเครื่องเกมพกพาครั้งนี้ของ Steam เรียกได้ว่างานนี้ครับทาง Nintendo ก็ต้องมีจับตามองหรือว่าหนาวนิดๆกันบ้างแหละนะฮะกับการมาของเครื่องเกมสุดทรงพลังเครื่องนี้ครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับว่าวันที่เครื่องวางจำหน่ายเนี่ยจะเจ๋งจริงอย่างที่กล่าวอ้างไว้หรือเปล่าแต่ที่ผ่านมานะครับ Steam เคยทำอะไรอย่างอื่นออกมาก็ดูทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับวันนี้ก็หมดเวลาของผมชามุคุงลงแล้วครับใน Online Station Scoop คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลและข่าวสารดีๆแบบนี้จากพวกเรา Online Station ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ